ตาบัง
ขนมปังขนมปัง ข้างในมีอะไรฉลาม ตัวอะไรนู่นน่ะ
เด้
โอเค
นอ
เข้า เอาเลยนะ อ้าว เอายืนให้เขาเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก <laughs> เอ้าพอเองก็ได้อ่ะ ช้าง
โอ้ นี่คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาลีกา คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาลีกา
สวัสดีครับ วันนี้ น้องฉลาม พาทุกคนมาเที่ยววัดวีระโชติ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม นี่ที่วัดวีระโชติมีพญานาคด้วยนะครับ ตรงส่วนของพญานาคนี่ ด้านในของวัดนะครับผม มีองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่ เรากำลังจะเดินไปที่พระอุโบสถนะครับผม อ๋อฉลามอยากเลี้ยงปลาลูก นู่นต้องไปบ่อนู้นนู่นปลาอยู่บ่อนู้น ปลาตรงนี้มีน้อย อ๋อเห็นปลาแล้วเห็นปลาช่อนแล้วลูกอ่ะ ปลาช่อนเห็นไหมปลาช่อนอยู่ตรงท่อนะ โอเค ปลาเราเดินไปตรงนู้นกันดีกว่า ไปกันเลย นู่นครับ ตอนนี้ตรงสะพานที่จะเดินไปพระอุโบสถนี่ มี รูปปั้นพญานาคมาติดแล้วนะครับ ไปดูช้างกันไหม นู่นช้างอยู่นู่น ไปเลยไปดูช้างกันเร็ว ไปทางนู้นไปช้างไปดูทางนู้น ตื่นแล้วใช่ไหมเราตื่นแล้วใช่ไหม ครับผม หลบรถก่อนแล้ว เนาะ ไปกันเลยครับเราไปดูช้างกัน นกแก้ว ช้าง ช้าง ช้าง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  ฉลามเคยเห็นช้างหรือเปล่า นี่ไง มี3เชือกเลยนะ เลี้ยงช้างไหม เลี้ยงช้างไหม เลี้ยงเราต้องให้เองนะไม่ใช่ให้พ่อให้นะ เอาไหม ช้าง เอาไหมเลี้ยงช้างไหม เลี้ยงนะโอเคโอเค เราต้องเป็นคนเลี้ยงเองนะ นี่ ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ครับผม เราเป็นคนเลี้ยงเองนะ ได้นะ
บอ
โอ้ยพ่อไม่เลี้ยงสิพ่อให้เราเลี้ยงไง ไปนี่ เชือกไหน พ่อถือให้อันนี้พ่อถือให้มาตัวแรกเลยเร็วตัวไหนไปตัวไหนเอาไป เอาตัวนี้เหรอ เร็วเด้ เอาตัวนี้ไหม เริ่มตัวนี้ก่อนไหม ถือให้ช้างเลย ถือไปให้ช้างเลย มานี่มากับพ่อเนี่ยจับมือพ่อไว้ จับมือพ่อไว้เอ้าทำไมอ่ะ นี่ดูนะนี่ ช้างมันดึงไปได้ลูก นี่ช้างเอาเกี่ยวไปกินแล้ว นี่ไงเรายื่นให้เขา ยื่นให้เขาเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก <laughs> เอ้าพ่อเองก็ได้ ช้าง
เออ
ยื่นไหม จับมือจับมือจับมือพ่อจับมือไงไม่ต้องกลัว ทำไมพ่อให้พ่อให้ ช้างเอาไปกินแล้วเห็นไหม โอ้ยน้ำตา ไหลเลยนะเอาอีกอันหนึ่งนะ เนี่ย ไปแล้วช้างกินใหญ่แล้ว เปลี่ยนตัวละป่าเปลี่ยนตัวบ้างนะ ตัวไหน เดินไปเลยเดินไปเลย อันนี้ ให้ตัวนี้ก่อนไหม ไม่อ่ะไม่อ่ะ ให้ตัวนั้นอ่ะไป ฉลามให้เองไหม ไม่อีกแล้วอ่ะให้พ่ออ่ะ ให้เองไหม อ่ะให้ดิให้พ่อให้อ่ะ ไหนเราบอกเราจะเลี้ยงไง อ่ะอีกแล้วนะอีกแล้วจับงวงช้างไหม เห็นไหม <laughs> นี่อันนี้กินอันนี้ จับไหมลองจับไหม จับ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 
นิ่ม
นิ่มไหมนิ่มไหมนิ่มนะ
ดัง
จับไหมจับไหม จับงวงไหม นิ่มไหม นี่ไงช้างกินอีกแล้วให้ช้างเองไหม
ไม่
<laughs>
ก็
กลัวเหรอ
นี่
มาให้เลยให้เลยช้างนิ่มช้างไม่ทำอะไรลูก ให้พ่อให้อ่ะ ว้าว เอา ให้พ่อละ เอาเลยนะ อ้าว เปลี่ยนตัวไหม ให้ตัวไหน โอ้ยตัวนั้นก็หันหน้าหนีไปแล้ว จับเลยจับงวงนี่จับได้นี่ จับได้
นิ่ม
นิ่มนะงวงนิ่มนะ ไม่เราไม่ให้เองอ่ะ ฮะ จะหมดแล้วนะ ให้เลยนิ่ม ช้างไม่ทำอะไรหรอก ให้ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะถือแล้วไม่ให้อ่ะ ตัวนี้ตัวเดียวเลยอ่ะ ให้ตัวนี้กินเยอะสุดเลยอ่ะ หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ จะหมดแล้วนะ อ้อยหมดแล้วนะ ให้ไหม อ่ะ ให้ช้างเองเลยนิ่มอ่ะจับได้ จับงวงไหม นี่หมดแล้วโบเบแล้ว อันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพ่อเก็บตะกร้าก่อน หลามไม่กล้านะครับฉลามกลัว แต่จับกล้าจับงวงด้วย ช้างร้องอ่ะ เป็น ช้างร้องไงช้างทำท่าไง <laughs> อ๋อ อ๋อ นู่นช้างตัวจริงอยู่นู่นไม่ไปจับช้างตัวจริงอ่ะ อ๋อจับช้างตัวนี้แทนนะ นี่มันแค่รูปปั้น รูปปั้นหรอกรูปปั้น ไปเราขึ้นไปบน วิหารกันไหม ไปกันครับ ไปเลยเดี๋ยวฉลามจะพาชมโดยรอบเลยนะครับ นี่ขึ้นข้างบน ถอดรองเท้าก่อน ให้ถอดรองเท้าก่อน นั่น นี่เอารองเท้ามา รองเท้ามาให้พ่อเร็ว ก็มีที่ฝากรองเท้าอยู่นู่น เดี๋ยวอย่าพึ่งรอพ่อก่อน ไปขึ้นไปเร็ว อ่ะถอดหมวกด้วยนะโอเคโอเคไปถอด อ่ะไปง่ะ อ่ะตกลงจะถอดหรือจะใส่หมวก ใส่หมวกอ่ะ เออระวังนะมีน้ำนะระวังนะ ระวังหลบมันมีน้ำ โอเค โอเค ลมเย็นมากๆเลยครับ นี่คือด้านหน้าพระอุโบสถครับผม นู่น เข้าไปด้านในกันครับ ไป เดี๋ยวเราค่อยออกมาวิ่งทางนี้ไป เดี๋ยวเราค่อยมาให้ขนมปังปลากันนะไปเร็ว อะไร เขาไม่ได้เดินวนทางนี้ลูกเขาเดินวนขวา ไป
ป้า
อะไร
บ้า
ด้านในนี่ติดกระจกโดยรอบเลยนะครับผม พระ ทุจ้าพระยัง
ป้า
เราทุจ้าพระกันยังเนี่ย ทุจ้าต้องนั่งทุจ้าดีๆสิครับป่านั่งทุจ้าไปเร็ว จ้า <laughs> นั่งทุจ้าแบบนั้นเลยนะ ไปไม่ได้แล้วลูกทางตันแล้ว ครับ กระจกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ ห้ามเข้า นั้นเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับไปทางนู้นลูก นี่ไปทางนี้ ห้ามขึ้นด้วย <laughs> อ้าว
บ้า
พระเรามาไหว้พระกันไง อ่ะไปเลี้ยงปลาได้ป่ะนู่นเดินออกประตูนู้นไปเลี้ยงปลากัน นี่จับมือพ่อนี่ไปทางนู้นไปทางนู้น หลวงปู่ปาน หยอดนะ อ่ะ เพื่อการศึกษานะ อ่ะ หยอดถึงไหม อึบถึงไหม เอา ถึงนะ หยอดเองไหมเดี๋ยวพ่ออุ้มอ่ะ
กู
หยอดเองเลย
กับ
โอเค ทุจ้า ไปเลี้ยงปลาได้อยากเลี้ยงปลาเหรอ อุ้ย ข้างในมีอะไรฉลาม ตัวอะไรนู่นน่ะ
เจ
โอเค
บอก
เข้าไม่ได้เขาไม่เข้านะเข้าไปดูข้างนอก จระเข้ของจริงเปล่า
บอก บอก
ของปลอมมา รู้ได้ไง เฮ้ย
เจ
นี่ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ ส่วนนี้คือ จระเข้
บุ้ม
ของจริงเขาสตาร์ฟไว้
เบิ
ของปลอมมา
เบิ
อ๋อของปลอมฉลามบอกของปลอมนะ
เบิ
เปิดไม่ได้ครับเขาปิดไว้ลูก
กู
อ๋อ
กู
ลองดูไหมลองดูไหม ลองให้อาหารปลาไหม ลองดูที่มีปลาเปล่า หยอดตู้ก่อนเร็ว ไปหยอดตู้ก่อน เนี่ยรูอยู่ข้างบนครับนี่รูอยู่นี่ หยอดถึงไหม อึบ อึบอ่ะหยอดนะ ลงไปแล้วรับไปเลยครับ1 ถุง ให้ปลานะ ครับให้ปลานะครับ ปลาสวายมารอแล้ว อ่ะเดี๋ยวพ่อแกะก่อนนะ
ยัง
อ้าวฉีกให้ปลาเลยครับ
ยัง
นั่นช้าง อ้าว แบ่งให้ปลาเลยลูก กินได้ไหมอ่ะมันกินไม่ได้มันใหญ่ไปเปล่า ดูจี้
ก็
<laughs> เอาเดี๋ยวพ่อฉีกก้อนเล็กๆให้
ดี
เอาพ่อฉีกก้อนเล็กๆให้นี่ฉลามเอา เดี๋ยวฉลามเป็นคนให้นะ ฉลามให้ก้อนใหญ่ไปลูก ฉลามต้องฉีกเล็กๆหน่อย
นี่
นี่ ฉีกฉีก
อ้าว
ฉีกให้ปลาเลย มีไหมปลามากินไหม กินนะ เอาพอฉีกมาให้ฉีกมาให้ เอาไม่ลงน้ำเลยไม่ต้องไปอันสูงหรอกช่องนี้ก็ได้ โยนผ่านช่องนั้นก็ได้ ไม่เห็นดูปลาเลยดูปลาไหม มีไหมมีปลาไหม
มี
มีปลานะมีปลามากินนะ
กาบัง
ขนมปังขนมปัง
ได้
นี่ไงพอฉีกไว้นี่ไง ไปเนี่ยพอฉีกไว้เสร็จไว้เล็กๆไว้แล้ว ก้อนใหญ่มันกินไม่เข้านะ เอาอันนั้นเล็กไป อันนั้นก็เล็กเกิน
บัง
ฉีกไปแล้วนี่ไง ปลา
ไม่ให้เรา ไม่ให้เรา
นี่ตั้งใจมาเลี้ยงปลาจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย ไม่เห็นดูเลยนู่นปลาอะไร มีปลาดุกด้วยนะไม่ใช่มีแต่สวายนะเห็นไหม โอ้ย งำงำงำกันใหญ่เลย อ้าวฉีกอ้าวฉีกแบ่งฉีกแบ่งให้ปลาหน่อย
ว่า
ใช่มันใหญ่ไป จะได้กินหลายตัวหน่อย โยนเลย พอไหมแค่นั้นพอไหม โอ้
จริง
กินปลากินนะ
มา
มัมมัมเลย
มา
มัมมัม
มามา
ใครมัมเอ้ย ไม่มัมปลาไม่มัมย่า จะเลี้ยงปลาอีกเหรอ เลี้ยงอีกเหรอ เลี้ยงอีกเดี๋ยวเราลงไปเลี้ยงข้างล่างกันดีกว่าเอาไหม ไปเลี้ยงตรงข้างช้างนู่นดีกว่าปะตรงนั้นร่มหน่อย ไป รอพ่อก่อนพ่อเอาถุงทิ้งก่อน โน่นไปข้างล่างโน่นข้างล่างโน่นข้างๆช้างไง ไปน้ำมันมีน้ำมันเปียกน้ำ ระวังลื่นครับไป อ้าวพ่อเลี้ยงช้างไปแล้วอ่ะฉลามเลี้ยงไม่ได้ อยากจะเลี้ยงช้างไม่ได้เป็นคนเลี้ยงเองอ่ะ ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงอ่ะฮะ เอาพ่อไปแล้วเราจะเลี้ยงเรา
บ้า
เอ้ยพ่อไม่เลี้ยงแล้ว เศร้าทำไมอ่ะ
Oh no!
ไม่เลี้ยงปลาเหรอ ช้างเปล่าต้อง หยอดตู้ก่อนนะ เอาพ่ออีกแล้ววะ เอาพ่อเป็นคนหยอดเหรอ เราเลี้ยงจริงนะ เลี้ยงจริงไหม เราต้องเป็นคนให้เองนะ เราเป็นคนให้ช้างเองได้ไหมครับ
บ้า
โอ้พ่อให้ไปแล้ว
9 9
ต้องหยอดตู้ก่อน ไม่ได้หยิบไม่ได้ เขาใส่เอาไว้ลูก อ๋ออันนี้ไม่ช้างไปจับของจริงไหมจับงวงช้างของจริงไหม อ๋อมันมีน้ำไหลอ่ะไม่กล้าจับอ่ะ ไปดูทางนู้นกัน ไปดูพญานาคไหม ไปดูพญานาคไหม ปืนใหญ่อะ จะไปยิงใคร ตุ่มเลยอะปืนยิงเสียงดังไง ปืน ใหญ่แตกเปล่า ไม่แตกปืนใหญ่มันไม่แตก เปิดไม่ได้ครับ เขายึดไว้ลูกเขาไว้ลากไม่ใช่เอาไว้ให้เปิด นู่นเห็นพระองค์ใหญ่ไหม เห็นไหมหลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นไหม องค์ใหญ่เลย ไม้ไผ่
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาลีกา